เจอผู้ชายที่มีสามสิ่งนี้ อย่าปล่อยเขาไป ถ้าเกิดคุณกำลังมีเพื่อนนะครับ หรือว่าแฟนก็ตาม หรือคนรู้ใจหรือคนมาจีบคุณ ถ้าเขามีสามสิ่งนี้ อย่าปล่อยเขาหลุดลอย อย่าปล่อยเขาทิ้งไป อย่างน้อยเอาทดไว้ในใจนะครับ เก็บไปเป็นตัวเลือกของคุณหนึ่งคนก็ได้ สิ่งแรกก็คือผู้ชายที่มีความสม่ำเสมอ ผู้ชายที่มาจีบคุณ หรือว่ามาคอยดูแล take care คุณ หรือแม้ว่าเป็นเพื่อนก็ตาม ถ้าเกิดเขาทำอะไรเดิมๆซ้ำๆ แต่เขาคอยเป็นห่วงใยคุณ คอยดูแลคุณผ่านไปแล้ววันแล้ววันเล่าปีแล้วปีเล่า อาจจะเฉยๆในสิ่งที่เขาทำแต่ถ้าเกิดมาคิดดีๆนะครับ คุณจะรู้เลยว่าผู้ชายแบบนี้แหละ เข้าใจคุณและคอยดูแลเอาใจใส่คุณไปแบบเนี้ยตลอดไป สิ่งที่สองผู้ชายที่เข้าใจความเป็นตัวคุณ คุณชอบทำอะไร เขารู้เขาเข้าใจ คุณจะเป็นคนหงุดหงิดโวยวายหรือว่าชอบกินเยอะหรือชอบไปเที่ยวอะไรที่เป็นตัวคุณ เขาเข้าใจและรับในสิ่งนั้นได้ ข้อที่สามครับสำคัญมากๆนะ ผู้ชายที่มีความเป็นสุภาพบุรุษ ผู้ชายที่ไม่ใช่ว่าได้คืบแล้วจะเอาศอกอะไรไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ผู้ชายที่เป็นสุภาพบุรุษก็คือผู้ชายที่วางตัวเป็นรู้จักไม่เกินขอบเขต ไม่ได้ขออะไรคุณ สิบแปดบวก ยี่สิบแปดบวกอะไรก็แล้วแต่ ไม่ได้ขอจนเกินไป ยังไม่ถึงเวลาคือไม่คือผมไม่ได้หัวโบราณนะครับ แต่ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้น้องๆหลายๆคนเนี่ยหมดเสน่ห์เราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาเริ่มเหินห่างนะแปดบวกเนี่ยคือสิ่งหนึ่งนะครับที่ทำให้เขาแบบเฮ้ยเป็นธรรมชาติผู้ชายอ่ะอยากจะเข้าหาอยากจะพุ่งหาได้ แม้ว่าคุณเป็นแฟนแล้วก็อย่าให้ทุกครั้งอย่าให้ทุกเมื่อ ดังนั้นสามสิ่งนี้แหละจะบอกได้เลยว่าผู้ชายคนนั้นคุณอย่าทิ้งไปอย่าให้หลุดลอย